สวัสดีครับสมาชิกชาววินเนอร์พัทลุงทุกฐานนะครับวันนี้นุ่มเองก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมที่บ้านควนเนียดนะครับ
ค่ะ
อยู่ตำบลตะโนดดวนอำเภอควนนุ่นครับเดี๋ยวรบกวนพี่ก็เชิญแนะนำตัวนิดนึงครับ
ตาดวน ค่ะ อืม
นางคิดนะ
นามีชื่อว่านางคิดจันทรีแก้วค่ะ
ครับ
มันอยู่ ตำบลตะโนดด่วนหมู่สิบเอ็ด
อยู่หมู่สิบเอ็ดตะโนดดวนอำเภอควนนุ่นพัทลุงนะครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งตอนนี้เอาปุ๋ยแมทวินโกปุ๋ยน้ำวินเนอร์กรีนแล้วก็ตัวป้องกันเชื้อโรคเชื้อราวินโปมาใช้กับอะไรไปแล้วมั้งครับ
ใช่กับ
ตัว
ตัวค่ะตัวแตงเนี่ยปืดปักเบยเลย
ครับ ซึ่งตอนแรกนาพิษมาแนะนำมาแล้วนะ
ร่างกาย
ค่ะ
อ่าครับข้องนาประพิษมาแนะนำไว้ซึ่งใช้ไปแล้วรู้สึกปั่นปลื้มมั้งครับ
ค่ะเด็กๆไม่เคยได้กินเลยค่ะ
ไม่เคยได้กินเลยปลูกมา
ไม่เคยได้ไม่เคยได้มีพ้นไม่ค่ะไม่ได้เคยได้จ่ายได้ได้ปักไม่ไม่ได้พ้นเลย
ไม่เคยได้ใจ ปักโลกไม่ได้พ้น
มันมีปัญหาปั่นปลื้มกันอะไรแต่ก่อน
มีปัญหาเบอร์ มันไม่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 ก่อขึ้นเลยดึงกันนี่ใช่ปุ๋ยแล้วก็ไม่ไม่ขึ้น
มันยอด
มันยอดมันแล้วดึงเนี่ยแม่ก็กินเบยไม่เคยได้พ้นเลย
เป็นเป็นต่างนอนต่างแมงต่างโรคเป็นครบหมดเลย
เป็นตุกทิ้งการทุนตุกทิ้งค่ะ
ครับซึ่งชายหน้าหรือไม่ครับตอนนี้
นี่เริ่มใจประมาณที่เดือนค่ะไอ้นี่
สี่เดือนถึงพ้นบันปือมั่งชายไปละ
กาเก็บข้าวโพดไปแล้วค่ะ
กับข้าวโพดบันปือมั่งเสียชายไปละ
ข้าวโพดเป็นก้นก็กินเหลวว่านทุกคนค่ะ
อารสชาติดี
รสชาติดีว่านกรอบเนี่ยลูกเต้าไปใกล้หน้าโรงพยาบาลกดต้นกาเม็ดเต็มค่ะ
เม็ดเต็มไหม อ่าเม็ดเต็มถึงยาอื่นในชายมั้งไหมครับ
ยายเอิญไม่ได้ใจจะเด็ดปุ๋ยเม็ดค่ะ
อ่าชายแต่ปุ๋ยเม็ดอย่างเดียวกับปุ๋ยน้ำวินเนอร์กรีน
กา กา
ครับซึ่งนอกจากข้าวโพดแล้วตอนนี้ชายกันได้ไปมั่งตอนนี้เห็นอยู่ก็มีทั่วผู้
ตอนนี้กำลังแตงค่ะ
อ้อมแตงกะ
แตง
ตัว
ปักหลายอย่างค่ะ
อ่ากับทั่วผู้นี้เพิ่งเก็บไปแล้วเนาะ
รอบกูเพิ่งเก็บไปเล็กเจ้าค่ะ
เดี๋ยวกันมาแล้ววันล่างลาว
กากา
ซึ่งทั่วผู้ชายไปแล้วประทับใจเป็นปื้อมั้งครับ
ประทับใจกรอบก็ยอดทุกคนค่ะ
ครับซึ่งนอนไร้เป็นปื้อมั่งช่วยได้ไหมตกลง
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
อ่ายาฆ่าแมงฆ่านอนไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้จ่ายเลยมีแต่ยายปุ๋ยนี้อย่างเดียวค่ะ
ครับซึ่งพักเอินตอนนี้รู้สึกกับปลูกไปไล่ๆอย่าง
ค่ะ
ซึ่งพักเอินแต่ปลูกไปแล้วเป็นปื้อมั่งครับประทับใจเป็นปื้อมั่ง
การรู้ถึงประทับใจตอนที่ว่าเจอราเลยปวดที่ไอ้วันนี้มันได้หมดเลยค่ะ
อ่า
ว่าว่าเรายังทำไม่เป็นที่พอลืม
ซึ่งตอน
ค่ะค่ะตอนนี้กำลังตรวจตรวจสอบตรวจโรคมากๆค่ะเพราะว่า
ซึ่งลองแล้ว
ไม่เคยจำหน้าในด้านนี้ค่ะ
ลองไปแล้วรู้สึกว่าดีไหม
ดีค่ะ
ใช่
ดีมากเลยเนาะเดี๋ยวไล่ๆคนมาเชียร์เต็มที่เลยวันนี้
ค่ะ ค่ะ
กับซึ่งอยากอีฟ้าใครได้ไหมมั้ง
เออควัก
กับคนที่ยังเขาเขายังไม่แน่ใจว่าดีไม่ดี
ควัก ควักสมาชิกทุกคนกันเดี๋ยวปลูกฟักปืดจะเปิดฟักที่บ้านเดี๋ยวไหวกินไหวใจเดี๋ยวข้างในครัวนี้นะคะรู้ว่าไหวก้าจะกินไม่หมดนะคะตัวก้านพริกกะ
กับ
เจ้าไปกินเล่ที่บ้านเลยนะคะว่ากรอบว่าว่าว่ากินร้อยนี้
ซึ่งตอนนี้แน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ว่าได้พ้นชัวร์
ได้พ้นค่ะ
กับสุดยอดไหมตัวนี้
สุดยอดค่ะ
อ่ากับเดี๋ยววันหลังนะครับเดี๋ยวได้มีโอกาสเข้ามาติดตามพ้นอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เพราะว่าพักไรก็เพิ่งเก็บไปก็ยังแต่ว่าดอกก็เต็มต้นอยู่เนาะ
กา กากากา กากำลังเป็น
กับเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวน้องไข่ข้าวมาอีกครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
กา